สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นมาอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
อ้าวเฟิร์นมาทำงานที่นี่เหรอลูก มาวันนี้เรามาเล่นเกมอะไรที่เซเว่นกัน
หนึ่งนาทีครึ่งค่ะ
หนึ่งนาทีครึ่ง
เฟิร์นหยิบได้หลายพ่อให้หมดเลย
เฮ้ย จริงอ่ะ โอเค หนึ่งนาทีครึ่ง เฟิร์นหยิบได้เท่าไหร่แม่จ่ายให้หมดเลย
อ่าไม่ใช่พ่อจ่ายเหรอคะ
อ้าวโอเคไหมโอเคไหมตามนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับแม่ยังคะ
อ่ะแม่บอกฉันไม่รู้เรื่องเลยฉันนั่งอยู่ข้างหลังเฉย
เดี๋ยวเฟิร์นเอาตังค์ไปเลยแบงค์
ให้มันเอาสาม
ห้าร้อยแตกทอนมา
ๆโอ้งั้นเราเปลี่ยนกติกาใหม่
โอเคห้าร้อยค่ะห้าร้อย
ไม่ให้ตังค์มาเท่าไหร่จ่ายให้หมด
ไม่ไม่ให้
อ่ามาอากติกาเดิม คิดในใจยังว่าจะหยิบอะไรบ้างเนี่ย
เต็มเลย
เต็มแล้วนี่ไปงั้นเราไปลุยกัน โอเค พร้อมยัง เริ่มเลย โอ้ยหยิบไข่กินเดิลก่อนเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เกินร้อย
เหลืออยู่หนึ่งนาทีแล้วเฟิร์น โอ้โห มันหยิบใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย หนึ่งนาทีเฟิร์น อีกสี่สิบเก้าวิ ไอ้ที่เทราดไปเมื่อวานใช่ไหมเนี่ย
รู้ได้ไง
สามสิบแปดวิ สามสิบสี่
เฮ้ยเหลือแม่
สิบสามวิ สิบวิ
รับหรือยัง หมดยังเนี่ย
หมดแล้ว พร้อมแล้วเหรอ
เอาแล้ว
ไปจ่ายตังค์กันค่ะ
อุ้ยเสียงดังจัง
ร้อยห้าสิบห้าแล้วอะ ร้อยแปดสิบสี่ สองร้อยเก้า สรุปแล้วเฟิร์นใช้ไปกี่บาทครับ
สามร้อยยี่สิบแปดบาทค่ะ
สองร้อยยี่สิบแปดบาท มีอะไรบ้างครับผมไหนดูซิสามร้อยยี่สิบบาทวันนี้กิน
เอาละเอาไปแบ่งกันกินค่ะ
กินได้กี่วันเนี่ย สามร้อยยี่สิบแปดบาท
วันเดียวค่ะ
วันเดียวหมดเหรอ ไหนครับมีอะไรบ้าง
นี่ โกโก้คัน
โกโก้คัน
เอ็ม เอ็ม
เอ็ม แอนด์ เอ็ม
นี่เมจิ
ช็อกโกแลตอะคะ
ใช่ค่ะ ลูกอม
โอ้ นี่แค่ถุงแรกนะครับ
อันนี้เลค่ะ
เลนี่ของแม่
รส กุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้ให้แม่กินด้วย
โอ้ อ๋อนี่ออเดอร์เฉพาะสำหรับแม่โดยเฉพาะเลย
ใช่ก็แม่แม่บอกว่าแม่ซื้อเผื่อแม่ด้วยเฟิร์นก็เลยซื้อเผื่อให้
โอ้โหมีความสามารถในการหยิบ
อันนี้เฮอร์ชี่ที่โดนลาดไปเมื่อวานเสียดายมาก
เฮอชี่ที่เทลาดไปวันก่อนแค้นมากใช่ไหม
นี่คินเดอร์จอยสามลูก
สามลูกโอเค
แล้วก็มี เค้กหน้านิ่มมาไปแบ่งกันกินถุงที่สองค่ะ
ไหนคะ โอ้โห
นี่ อันนี้เลเอาไปแบ่งกันกินนะคะ
เลอีกแล้วชอบเป็นพิเศษ
แต่พี่อดกินอ่ะ
เออพี่ไม่อยู่
พี่เท่าแก่น้อย
เท่าแก่น้อย
อันนี้เป็นโกลวานิลาครีมสดค่ะ
ไหนคะโอเคโอ้
นี่ซาลาเปาตอนเย็น สำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆนะด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากให้เฟิร์นทำคลิปอะไรอีกนะคะ ก็เม้นได้ใต้คลิปเลยค่ะ บ๊ายบาย
ยกเว้นซื้อของในเซเว่นนะครับ
ไม่เอาค่ะ ต้องซื้ออีกรอบนะคะเหมือนกันมาเยอะๆนะคะ
เอาเลยครับ